เคยสงสัยกันไหมคะว่ากว่าจะได้เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดคุณภาพดี ที่พี่น้องเกษตรกรนำไปปลูกแล้วได้ผลผลิตสูงๆกันเนี่ย เบื้องหลังเขาทำกันยังไง
K P Agro มิตรแท้ที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการมิตรแท้ที่ยั่งยืน อยู่กับปานปริษา brand manager ของ KPAGRO ค่ะ วันนี้ป่านจะพาทุกคนมาเจาะลึกถึงหัวใจของโรงงานผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด KPAGRO กันค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่หัวใจดวงแรก Centralized Heating หรือระบบความร้อนรวมศูนย์กันค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ระบบที่ส่งความร้อนไปยังเตาอบทั้งหมดในโรงงานของเราจาก boiler ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ แทนที่เราจะมีเตาอบเล็กๆ หลายๆ เตาสำหรับแต่ละถังอบ แต่เราใช้ boiler ตัวนี้เพียงหนึ่งเดียว เป็นศูนย์กลางผลิตความร้อน ส่งไปยังระบบท่อไปยังถังอบทุกถังพร้อมๆกันค่ะ ข้อดีก็คือความร้อนจะคงที่และสม่ำเสมอทำให้เราควบคุมคุณภาพ และอบเมล็ดพันธุ์ได้ดีมากค่ะ ทั้งยังประหยัดพลังงานและดูแลรักษาง่ายกว่าด้วย และที่สำคัญที่สุดคือเชื้อเพลิงค่ะ ที่ KPAGRO เราไม่ได้ใช้น้ำมันหรือแก๊สเป็นเชื้อเพลิงนะคะ แต่เราใช้ฟางข้าวโพดซึ่งเป็น biomass หรือพลังงานชีวมวล พร้อมกับติดตั้งระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยค่ะ มาถึงหัวใจดวงที่สองที่ทำงานควบคู่กันค่ะ นั่นคือ Reversible Dryer หรือระบบเปลี่ยนทิศทางลมร้อนค่ะ ปกติแล้วปัญหาการอบเมล็ดพันธุ์นั่นก็คือ ถ้าเราเป่าลมร้อนจากข้างล่างอย่างเดียว เมล็ดข้างล่างก็จะแห้งเกินไป ส่วนด้านบนก็ยังจะชื้นอยู่ใช่ไหมคะ แต่ถังอบของเราจะเป็นการกลับทิศทางลมได้ค่ะ เราจะเป่าลมร้อนจากด้านบนและด้านล่างสลับกันไปเรื่อยๆ ตลอดกระบวนการค่ะ ผลลัพธ์ก็คือเมล็ดพันธุ์ทุกเมล็ดจะมีความชื้นสม่ำเสมอ เท่ากันทั้งถังไม่ร้อนเกินไป และที่สำคัญคือช่วยรักษาเปอร์เซ็นต์ความงอกได้สูงสุด นี่คือการการันตีคุณภาพที่ส่งถึงมือเกษตรกรค่ะ มันเลยเกิดเป็นคุณค่าที่ KPAGRO ภูมิใจนำเสนอค่ะ ทั้งลดต้นทุนการผลิตในระยะยาว ได้เมล็ดพันธุ์คุณภาพสูง เปอร์เซ็นต์ความงอกก็สูงด้วยนะคะ ช่วยลดการปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า เปลี่ยนของเหลือใช้ให้เป็นพลังงาน สร้างความแตกต่างเชิงเทคโนโลยีเหนือคู่แข่งขัน ที่ KPAGRO มากกว่าการผลิตเมล็ดพันธุ์คือ EcoGenering ค่ะ เราใส่ใจในทุกกระบวนการด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน เราใช้พลังงานสะอาดเพื่อส่งมอบเมล็ดพันธุ์คุณภาพที่ดีที่สุด สู่มือเกษตรกรด้วยความรับผิดชอบต่อโลกอย่างยั่งยืนค่ะ